ไฮไลท์เด่นของบูธรถยนต์ Honda อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Honda Civic ในรุ่น อี เอช อี วี โฉมใหม่ล่าสุดนะครับที่มาเผยโฉมแล้วก็เปิดตัวในงานครั้งนี้ด้วย ถือว่าเป็น World Premiere นะครับหรือว่าเปิดตัวครั้งแรกในโลกหลังจากเมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดตัวในรุ่น Hatchback ที่ประเทศอังกฤษนะครับโดยรถรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ชุดใหม่ที่ได้รับการพัฒนาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวหรือว่า twin motor นั่นเอง แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่ติดตั้งเข้ามาเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Full Hybrid นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Honda Civic โฉมใหม่ที่มาโชว์ในงานครั้งนี้ ซึ่งทำตลาดด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น อี แอล Plus ตั้งราคาเอาไว้นะครับ โดยประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท โดยประมาณครับ
Honda Civic e:HEV รุ่นใหม่นะครับ คันนี้เป็นสีดำมันตกแต่งมาเน้นความสปอร์ตมากๆครับ โดยเฉพาะกันชนด้านหน้านะครับ จะเห็นได้ว่ากันชนด้านหน้านะครับ เป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ S Mark แล้วก็สัญลักษณ์ของ S Mark นะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยี อี เอช อี วี ก็คือมีกรอบสีฟ้าบริเวณสัญลักษณ์ S Mark นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ ไฟด้านหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด รวมทั้งไฟ Daytime Running Light ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เช่นกันครับ รวมไปถึงนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างที่ติดตั้งเข้ามาก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เหมือนกับไฟหน้าทุกอย่างครับ รายละเอียดการตกแต่งด้านข้าง เริ่มตั้งแต่มือจับประตู มือจับประตูเป็นการตกแต่งสีดำ แล้วก็มีกรอบตกแต่งแบบโครเมียมตกแต่งเข้ามา แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ เป็นแบบ Keyless Sensor ก็จะมีกุญแจที่เป็นคีย์การ์ดติดตั้งเข้ามาด้วยครับ โดยกุญแจที่เป็นคีย์การ์ด ด้านในของกุญแจคีย์การ์ดตรงนี้นะครับ ก็จะมีกุญแจซ่อนเอาไว้ในยามฉุกเฉินนะครับ เราสามารถนำกุญแจมาเปิดรถของเราหรือว่าเปิดประตูของเราได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังตกแต่งด้านบนเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีทั้งสปอยเลอร์สีดำขนาดใหญ่ รวมทั้งสัญลักษณ์ อาร์ เอส ด้านท้ายนะครับ ที่ตกแต่งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ รวมไปถึงโลโก้ S Mark บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ S Mark ตกแต่งเป็นกรอบสีฟ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่จะแสดงให้เห็นว่าเป็นเทคโนโลยี อี เอช อี วี เช่นกันครับ รายละเอียดของมาตรวัดเรือนไมล์มาตรวัดเรือนไมล์นะครับเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาดใหญ่เป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้วเป็นหน้าจอสีที่ติดตั้งเข้ามาแล้วก็แสดงรายละเอียดเอาไว้อย่างครบครันครับนอกจากนี้เครื่องเสียงที่ติดตั้งเข้ามาเป็นเครื่องเสียงแนวตั้งนะครับหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วยังสามารถรองรับระบบที่เรียกว่า Advanced Touch นะครับแล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยครับรวมไปถึงนะครับยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วยระบบ Siri ได้ด้วยครับ ส่วนจุดที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาใหม่อย่างชัดเจนก็คือการติดตั้งช่องแอร์ด้านหลังเข้ามาบริเวณคอนโซลกลางนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มความเย็นเข้ามาแน่นอนเช่นเดียวกับเบาะนั่งด้านหลังนะครับรายละเอียดของเบาะนั่งด้านหลังที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเบาะนั่งสามารถปรับพับได้แล้วโดยเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส นะครับสามารถปรับพับได้แล้วก็สามารถปรับพับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ด้วยครับเรียกว่ามีความแตกต่างจากในรุ่น อี แอล Plus เพราะว่าในรุ่น อี แอล Plus ก็ยังไม่สามารถปรับพับเบาะหลังได้นะครับหรือว่าในรุ่น อี แอล Plus ก็จะเหมือนกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนั่นเองครับ ส่วนอื่นๆนะครับในด้านของระบบความปลอดภัยก็ยังให้มาครบไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงอย่าง Honda Sensing ติดตั้งเอาไว้ครบนะครับรวมทั้งระบบแสดงภาพมุมอับสายตาที่เรียกว่า Honda Lane Watch นะครับก็ยังติดตั้งมาด้วยรวมไปถึงนะครับระบบช่วยเตือนการขับขี่ขณะเหนื่อยล้านะครับก็ยังมีไฟหรือว่ามีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาเช่นกันครับรวมไปถึงกล้องด้านหลังนะครับก็ยังมาพร้อมกับเส้นกะระยะแล้วก็ยังสามารถปรับมุมมองของกล้องได้ถึงสามระดับด้วยกันครับ ในรายละเอียดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับติดตั้งมาครบสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับ
และก็ที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างในรุ่น อาร์ เอส นะครับก็คือการตกแต่งล้อลวดลายสปอร์ตเข้ามาเป็นลวดลายคล้ายๆกับ Wide Spoke นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น Wide Spoke สีดำมันแล้วก็ตัดกับกรอบสีโครเมียมครับนอกจากนี้นะครับล้อ สิบแปด นิ้วชุดนี้ก็จะมาพร้อมกับยาง Michelin Pilot Sport นะครับเป็น Pilot Sport สี่ เป็นรุ่นล่าสุดถือว่าเป็นยางรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเข้ามาแล้วก็เป็นยางระดับพรีเมียมที่ใช้ใน Honda Civic e:HEV รุ่นใหม่ครับ
สำหรับสีตัวรถก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สี ได้แก่สีแดง Ignite นะครับ ที่จะมีให้เลือกเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสีดำคริสตัล สีขาวแพลตินัม สีเทา Meteor Alloy สีเงิน Lunar แล้วก็สีฟ้า Morning Mist นะครับ ซึ่งสีฟ้าตรงนี้ก็จะมีเฉพาะในรุ่น อี เอช อี วี อี แอล Plus เท่านั้นครับ เช่นเดียวกับสีภายนอกโดยสารนะครับ ก็จะมีให้เลือกเฉพาะสีดำแล้วก็สีเทาเบจตรงนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับสีภายนอก โดยเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส นะครับ สีภายในก็จะเป็นสีดำเท่านั้นครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ รถยนต์ Honda Civic e:HEV โฉมใหม่ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ หรือว่าเดินดูรถนะครับที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม อาคาร Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมไปจนถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าในปีนี้ได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้ที่สนใจรถยนต์ Honda Civic e:HEV โฉมใหม่ยังสามารถจองสิทธิ์ได้ในงานหรือที่โชว์รูมรถยนต์ Honda ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
Honda Civic นะครับซีดานในระดับ C segment ในบ้านเราต้องถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Toyota Corolla นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกัน แล้วก็เป็นรถยนต์ในกลุ่ม C segment เหมือนกัน แล้วก็ตรงเทรนด์มากๆ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าราคาน้ำมันสูงมากๆ แล้วก็การหันมาใช้เครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่าการหันมาใช้เครื่องยนต์ที่เน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้พาดูนะครับ Honda Civic โฉมใหม่นะครับที่มีการปรับแก้มาไม่ว่าจะเป็นคานยกออกไปเบาะหลังพับได้ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็ถูกปรับเพิ่มมาอย่างเต็มตัวครับ